สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่จังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้ทีมงานของเราจะพาท่านผู้ชมไปพักผ่อนหย่อนใจกับสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งในอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น นั่นก็คือ ฝายหนองหวายนั่นเองค่ะ ฝายหนองหวายนี้นะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดขอนแก่นแค่ 30 กิโลกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ และเป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ ที่ใครหลายๆคนชอบหนีร้อนมาพึ่งเย็น มาลงเล่นน้ำที่ฝายหนองหวายแห่งนี้กันค่ะ นอกจากฝายหนองหวายนะคะ จะเป็นฝายทดน้ำที่มีประโยชน์ใช้สอยในด้านการชลประทานเพื่อการเกษตรแล้วนะคะ ฝายหนองหวายแห่งนี้ยังเป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวบ้าน หรือผู้ที่สัญจรผ่านไปมาและอยู่ใกล้ถนนมิตรภาพ โดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อนนะคะ ช่วงประมาณเดือนมีนาเมษานะคะ เป็นช่วงที่มีปริมาณน้ำพอเหมาะพอดีกับการลงเล่นน้ำคลายร้อนกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีซุ้มร้านค้าร้านอาหารไว้บริการนักท่องเที่ยวอีกด้วยนะคะ ซึ่งราคาอาหารก็ไม่ถึงกับแพงมากค่ะ และที่สำคัญอาหารก็สดอร่อยอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูประวัติความเป็นมากันสักนิดนึงนะคะ ฝายหนองหวายนะคะ เป็นฝายคอนกรีตเสริมเหล็กสูง 5.9 เมตร ยาว 125 เมตร สามารถกักเก็บน้ำได้ 265 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่รับผลประโยชน์ 32,500 ไร่ ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างทั้งหมด 21 ปีนะคะ โดยเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี พ.ศ. 2508 ไปจนถึงปี พ.ศ. 2528 เลยทีเดียวค่ะ สำหรับสถานที่ตั้งนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลม่วงหวาน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ความเป็นมาของฝายแห่งนี้นะคะ เนื่องจากว่าจังหวัดขอนแก่นเป็นจังหวัดใหญ่แห่งหนึ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ สภาพพื้นที่โดยทั่วไปเป็นที่ราบสูงมีป่าโปร่งสลับกับทุ่งราบ ราษฎรส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร ทำนาข้าวเหนียวและปลูกปอ แต่การเพาะปลูกจะได้ผลเฉพาะฤดูฝนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าหลังจากฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ อากาศจะแห้งแล้งมากและขาดแคลนน้ำ เนื่องจากในฤดูฝนมีฝนตกไม่ค่อยแน่นอนค่ะ บางปีฝนตกชุกแต่บางปีฝนตกน้อยค่ะ จึงไม่เพียงพอสำหรับการใช้ทำนา การขาดแคลนน้ำเพื่อการเพาะปลูกจึงเป็นปัญหาสำคัญมากเลยนะคะ ด้วยเหตุผลนี้เองค่ะ กรมชลประทานได้ทำการก่อสร้างโครงการน้ำพอง หรือที่เรียกกันตามสถานที่ว่าโครงการฝายหนองหวายนั่นเองค่ะ เนื่องจากคณะกรรมการสำรวจลุ่มน้ำโขงตอนล่างนะคะ ได้ลงมติว่าเพื่อให้การพัฒนาลุ่มน้ำโขงมีผลสมบูรณ์ ประเทศไทยจะต้องพัฒนาลำน้ำพอง ซึ่งเป็นสาขาสำคัญของแม่น้ำโขงขึ้นเป็นแห่งแรก โดยจะต้องปิดกั้นลำน้ำพองเพื่อกักเก็บน้ำไว้ในฤดูฝน และเพื่อไม่ให้ไหลลงไปท่วมพื้นที่ตอนล่าง และน้ำที่กักเก็บไว้นั้นนะคะ จะต้องนำมาใช้ประโยชน์ในการผลิตกระแสไฟฟ้า ในการชลประทานและกิจการอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ รัฐบาลนะคะจึงมอบให้การไฟฟ้านะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ สร้างเขื่อนอุบลรัตน์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า และให้กรมชลประทานนะคะ สร้างฝายหนองหวายเพื่อทดและส่งน้ำสำหรับการเพาะปลูกในเขตจังหวัดขอนแก่นและมหาสารคามค่ะ นี่คือประวัติโดยย่อของฝายหนองหวายนะคะ สำหรับหน้าร้อนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะไปลงเล่นน้ำที่ไหนดีนะคะ ดิฉันขอเชิญมาเที่ยวชมและลงเล่นน้ำที่ฝายหนองหวายจังหวัดขอนแก่นกันค่ะ สำหรับทริปนี้นะคะ ดิฉันต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ